เจริญพรญาติโยมทุกท่านนะ วันนี้ก็อากาศถือว่าดีนะในช่วงบ่าย วันนี้ก็วันที่อะไรจำไม่ได้แล้ว 26 นะวันอาทิตย์ที่ 26 เป็นวันทอดกฐินของวัดไทยพุทธารามนะที่บริสเบน เมื่อคืนนี้ก็มีอากาศครึ้มแล้วก็ฝนนิดหน่อยนะ อันนี้ตอนเช้าก็มีฝนตกเยอะเหมือนกันดูท้องฟ้านะก็แต่ตอนบ่ายนี้อากาศก็ดีฝนหยุดให้ แล้วก็อุณหภูมิก็สูงขึ้นนิดหน่อยนะกำลังดีนะกำลังดี สภาพวัดของเราหลังจากผ่านงานมาแล้วเนาะก็เขียวนะเขียวจนตาดีขึ้นมาเลยนะใครที่ตาไม่ดีหมอแนะนำให้มองสีเขียวๆนะอันนี้วัดเรานี่เขียวจนตาดีเลยนะเขียวมากวันนี้ไม่ได้บินโดรนนะวันนี้มีเสียงพูดตอนที่บินโดรนนี่ก็ไม่มีเสียงพูดตอนที่พูดนี่ก็ไม่ได้บินว่าวันก่อนเอาโดรนไปบินแล้วก็ไปชนหลวงพ่อศิลาโดรนรุ่นใหม่ล่าสุดนะเขาบอกว่ามันมีเซ็นเซอร์ด้วยเซ็นเซอร์ไลดงไลด้าอะไรระบบนำทางไม่รู้ไปทำท่าไหนนะไปชนหลวงพ่อตกลงไปแขนหักนะตอนนี้กำลังติดต่อโรงซ่อมอยู่แต่ว่าเขายังไม่ติดต่อมาก็วันก่อนเราใส่หินอันนี้นะใส่หินดำนี่จะเห็นว่าหินตรงนี้มันก็จะขรุขระนิดนึงแต่พอเราเดินขึ้นสีดำเนี่ยก็จะเป็นแบบละเอียดเลยนะเอารถสกูตเตอร์รถอะไรที่คนแก่นั่งกันมาขับก็จะนุ่มเลยนะนุ่มยาวไปนู่นเลยสีสังเวก็วางแผนไว้ตั้งแต่ที่แรกก็คือชั่วคราวนะทำชั่วคราวแต่ว่าทำไปทำมาก็อยากลองวิชานะว่าถ้าเกิดเราทำทางเดินดีๆแล้วมันจะเป็นยังไงนะสภาพมันจะเป็นยังไงมันก็ดีเลยนะทำดีปุ๊บมันก็ดีเลยเนี่ยจากทางที่เป็นขรุขระเมื่อตะกี้ก็กลายเป็นทางเดินดีๆแต่ว่าเชฟอาจจะเสียหายนิดหนึ่งนะเพราะตอนที่เราทำทีแรกนั้นมันจะรักษาขอบเอาไว้เชฟของไอ้ถนนเนี่ยทางเดินเนี่ยมันก็จะดีๆหน่อยอันนี้จะพาไปดูสถานที่ปรินิพพานนะตรงนี้ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะปรับระดับปรับอะไรหมดแล้วนะแล้วก็ใช้ได้ถือว่าสำเร็จ 100% แล้วนะในขณะนี้สามารถใช้งานได้เลยนี่หน้าตาเหมือนลาดยางนะแต่จริงๆไม่ใช่ลาดยางอันนี้มันเป็นฝุ่นนะเป็นผงฝุ่นของบลูสโตน นี่นะ รัศมีก็ 120 ตอนที่เราวัดนี่ 120 แต่ตอนนี้น่าจะเลยออกไปหน่อยหนึ่งนะ อันนี้หลวงพ่อปรินิพพาน ก็มีตั้งแต่ทางเข้าทางโน้นนะ แล้วก็เดินวนรอบได้ เดินวนรอบ นี่ก็จะเป็นแบบอย่างดีเลย แบบนุ่มๆเลย เราจะเอารถมาขี่หรือจะมาเดิน จะเป็นจักรยานหรือจะเป็นสกูตเตอร์ หรือเป็นเดินเอา ก็ถือว่าดีหมดเลยนะ อันนี้ถือว่า 100% เลย ก็มีนิดหน่อยนะ หักออก 1% ก็ได้ 1-2% ขอบนิดหน่อยที่ อ้าว อันนี้กระต่ายช่วยขุด เราทำทุกวันนะ กระต่ายก็ขุดทุกวันเหมือนกัน ขยัน ขยันแข่งกับพระนะ ดูดิ ก็ถมลงไปแล้วนะ ต้องมาไล่ถมใหม่ทุกวัน ตรงนี้เป็นทางเข้านะ แบบเรียบเนียนเลย ใครที่จะมาเดินมาอะไร ออกกำลังกาย เดินรู้สึกเหมือนไม่ได้มาเดินที่มันยากลำบากอะไร เหมือนเดินอยู่ที่สวนทั่วๆไปเลยนะนี่ อันนี้ทางเข้านะ ด้วยความที่ในแผนนั้นจะมีการโยกย้ายต้นไม้เหล่านี้ ไม่แน่ใจว่าเขาจะย้ายไปได้ยังไงนะ มันก็ใหญ่ แล้วมันก็อันตราย ถ้าจะย้ายนี่ก็ เขาอาจจะย้ายได้ แต่ว่ามันก็จะเสียเงินของเรานี่แหละนะ ถ้าจะมีการต่อรองกับช่างนิดหน่อยว่าทำยังไงให้มันไม่ต้องย้าย เพราะตอนนี้เราปลูกทีแรกคือปลูกเป็นกั้นอาณาเขตว่า เขตที่อยู่ ก็คือในแนวบริเวณนี้เข้ามานี่ก็เป็นสี่สังเวชทั้งหมดนะ ตั้งแต่ประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนา แล้วก็ปรินิพพานเนี่ยนะ ก็อยากจะให้รักษาไว้อย่างนั้น ส่วนถ้าจะมีการก่อสร้างอะไรใดๆ ก็คือออกนอกเขตนี้มา นอกเขตแนวต้นไม้ก็คือมาฝั่งนี้ จะเป็นถิ่นที่คนมาอยู่มาอาศัยมาทำกิจกรรมต่างๆ จัดงานจัดการก็คืออยู่ในนี้ จะมาสร้างโบสถ์สร้างศาลาก็คือหลังจากนี้ไปนะ ก็นี่คือแผนเดิมนะ เป็นอย่างนั้น นี่เดี๋ยวไปเจรจาดู เพราะว่าเรากลัวว่าต้นไม้จะตาย อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองก็คือ ถึงไม่ตายก็คงจะใช้หลายเงินในการที่จะย้ายต้นไม้เหล่านี้ไปนะ อันนี้ก็เป็นทางเดินที่เสร็จสมบูรณ์ เสร็จสมบูรณ์ในส่วนของทางเดินนะ ในส่วนขององค์ฐานพระเนี่ย ช่างที่เป็นช่างประดับตกแต่งก็คือทำลาย ลายไทย ลายอะไรต่างๆ ก็กำลังเดินทางมานะ ก็จะให้ทำลวดลาย ลายไทย ลายอะไร แล้วก็ทาสีทอง ลงพื้นขาวให้หมด แล้วก็ทาสีทองข้างบน ก็จะเป็นการโชว์ลายไทยนะ อยู่บนองค์ฐานพระนี่แหละ แล้วก็สุดท้ายท้ายที่สุดก็น่าจะเป็นตัวพื้นนี้ก็จะมีการทาสี ตอนแรกว่าจะทาตั้งแต่ทีแรก แต่พอคิดถึงว่าจะมีงานอะไรต่างๆ ที่เกิดขึ้นอยู่บนฐานพระก็เลยไม่ได้ทานะ ก็เลยล่าช้าออกไป ก็ เอาด้านในให้เสร็จเรียบร้อยนะสมบูรณ์ทุกคนโอเคแล้วก็จะลงมาที่ฐานนี้เป็นน่าจะเป็นอันสุดท้าย ที่จะทำนะที่จะทำ ก็ ถ้าทำตรงฐานพระเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำตรงนี้เสร็จก็เสร็จสมบูรณ์เสร็จสมบูรณ์ในส่วนของ ฐานพระนะถามว่าตอนนี้อันนี้เสร็จไหมใช้ได้ไหมก็เสร็จใช้ได้แต่ว่า ก็ยังมีสวยกว่านี้นะสวยกว่านี้ทำได้ดีกว่านี้ แต่ว่ารอช่างมานิดนึงนะ ช่างมาก็จะได้ ทำให้ดียิ่งขึ้นไปนะ อันนี้ก็เป็น ในส่วนของ ทางเดินนะตอนนี้หญ้ากำลังเกิดขึ้นมาปกคลุมถ้าหญ้าปิดตรงนี้ให้เป็นผิวเดียวกัน ปิดตรงนี้เป็นผิวเดียวกันมันก็จะโดดเด่นเฉพาะทางเดินนี่แหละที่ ไม่มีหญ้านะก็จะดูสวยงาม อันนี้เราเพิ่งถมหินไปเมื่อเดือนที่แล้วก็เลย ยังมีเศษซากอยู่นะอันนี้ก็ เราเคยฆ่าหญ้าไปครั้งหนึ่งนะหญ้าตายประมาณปีหนึ่ง ก็เลยเกิดเป็นร่องรอยนะร่องรอยว่ามีหญ้าอยู่ตรงนี้ มีแถวมีเส้นอยู่ตรงนี้ แถวแนวนี้ก็คือแนวการขุด วางท่อไฟฟ้านะ ก็ถ้าเกิดหญ้าคุมทั้งหมดนี้ก็จะดูสวยงาม ดูดีเลยก็อาจจะใช้เวลาอีกสักปีหนึ่งในการที่จะทำให้หญ้าเป็นอย่างนั้น ว่าเราไม่ได้รีบถ้าเรารีบเราจะไปซื้อดิน ท็อปซอยนะที่เป็นปุ๋ย มาโรยแล้วก็เอาเม็ดหญ้ามาโรยตั้งแต่แรกแล้วนะหญ้าก็จะดีขึ้นแต่ว่า เราก็ให้ธรรมชาติเยียวยาตัวเองไปนะเราไม่ได้ทำอะไร นะอันนี้ก็ ค่อยๆสวยขึ้นไปนะตอนนี้ก็ อยู่ในระหว่างรอช่างประเมินช่างคนเก่าก็หนีไปแล้วช่างใหม่กำลังจะมา ทีมงานเดิมแต่ว่าช่างนี่ทนไม่ไหวละรอมาปีหนึ่งยังไม่ได้สร้างอะไรเลยยังไม่ได้เงินเข้าบริษัท ก็หนีไปรับงานอื่นละก็ให้ช่างคนอื่นมารับงานต่อ ช่างใหม่มาก็ต้องไปประมวลราคามา แล้วก็เราก็ได้เสนอไปว่าให้ทำสิ่งที่กระทำได้ก่อนเพราะว่าช่างที่แล้วเนี่ยประเมินไว้ล้านกว่าเหรียญเนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะเราไม่มีเงินล้าน ถ้า 4-5 หมื่น 6-7 หมื่นหรืออะไรเงี้ยมันก็พอที่จะได้ทำกันไป แต่ว่าถ้าพูดมาเป็นล้านมันก็เลยทำอะไรไม่ได้เลยก็เลยค้าง สไตล์ฝรั่งก็คือเราจะทำทีละน้อยๆก็ไม่ได้ต้องทำให้เสร็จ คราวนี้ก็ต้องแบ่งโปรเจกต์เป็นส่วนๆไป โดยช่างใหม่นี่ก็มีแนวคิดดีนะ เขาเสนอว่าควรจะไปทำที่ประสูติก่อนอันดับแรก เพราะประสูติเป็นทางเข้า คนที่เข้ามาวัดก็จะเห็นว่าเรามีการทำอะไรอยู่ตรงนั้น แล้วเสร็จแล้วมันก็จะสวยพอสวยเสร็จก็ ค่อยมาทำที่ตรัสรู้แสดงปฐมเทศนาแล้วก็ปรินิพพานอันเป็นส่วนด้านหลังนี่ทำสุดท้าย เพราะว่านั้นนะคนก็จะได้เห็นสวยงามสวยงามแล้วก็ อันสุดท้ายก็จะได้ทำต่อให้เสร็จนะ นี่ เราสั่งหินมา4 คิวนะก็ได้มาถึงตรงนี้ ก็คาดว่าถ้าจะทำให้เสร็จอีกก็น่าจะได้อีกสัก อย่างน้อยก็10 คิวนะ10 คิวก็น่าจะได้ ยัง 10 คิวเพราะว่าต้องถ้าเอามาทำทางเดินนะถ้าไม่ทำก็ไม่เป็นไร แล้วนี้เป็นการลองตลาดนะทำให้ผู้คนเห็นว่า ถนนที่ทำเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนั้นถ้าทำไม่เสร็จก็จะเป็นอย่างนี้ นะในใจจริงทุกคนก็อยากจะให้เสร็จหมดแหละแต่ว่า ปัจจัยเราก็ต้องมีจำกัดเนาะมันทุกคนอยากจะได้ของดีแต่ ก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันเรานี่ออกแรงออกสติปัญญาได้ แต่ปัจจัยเราก็มีจำกัดเหมือนกัน มีคนช่วยออกงานก็เดินได้นะถ้าไม่ออกก็งานก็อยู่อย่างนี้แหละ เราก็ต้องรอจนกว่าจะมี คนบริจาคปัจจัยมาใหม่แล้วก็จะได้ทำต่อให้เสร็จนะ ก็เสร็จเป็นอันๆไปทุกปีนะมีความเคลื่อนไหวหัวปีท้ายปี กลางปีก็มีความเคลื่อนไหว อันนี้ถ้าใครเคยมาปีที่แล้วเราก็จะเห็นว่ามันเป็นหญ้าทั้งหมดนะไม่มีทางเดิน แต่ปีนี้ก็มีทางเดินแบบนี้ขึ้นมา แล้วเราก็ไถหินสีดำเมื่อกี้นี่ก็ทำให้ดูดีขึ้นไปอีกนะ อันนี้ก็ พาดูประมาณนี้นะอันนี้เป็นหินที่เราถม ตอนนี้ต้องมีระบบระบายน้ำนะถ้าช่างจะมาเดี๋ยวจะมีพระช่างมาเดี๋ยวเราจะคุยกันเรื่องระบบระบายน้ำ อันนี้ก็ดีแล้วเอาน้ำออกจากตรงนั้นมาตรงนี้เอาออกจากตรงนี้ให้ลงมาที่ขอบด้านล่างคราวนี้เราก็จะต้องนำน้ำในส่วนนี้ ออกไปนู่นนะอาจจะมีการขุดฝังท่อ หลบซ่อนไปแล้วก็เอาน้ำออกไปด้านหลังนู้นเลยนะ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาไล่แล้ว อธิบายยังไม่จบเลยนะหลวงพ่อพุทธมงคล ล่ำลากันไป